โอเคครับผมก็กราบสวัสดี ทุกคนด้วยนะครับผมก็วันนี้เนี่ยอยู่กับผม วี จี Evo GUS นะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ย ก็ถามว่าผมจะมาทำอะไร ก็ผมจะมาทำไอ้นี่นะครับผม เออ มาดูเอาเองแล้วกันนะครับผม ก็มี GM เนี่ยเขาได้อัปเดตแล้วนะครับผม นะฮะ เราสามารถเข้ามาเล่นได้แล้วนะครับ แต่ถ้าทางเนี่ยท่านผู้ชมได้ยังแต่ทำไมผมไม่ได้วะ เนี่ย login นะ login เป็นท่าทางสวัสดีนะครับผม ก็ท่าทางนี้เนี่ย GM แจกฟรียกเซิร์ฟนะครับผม แต่ลืมไปรับกันนะ แค่ login ไม่รู้วันไหนนะครับผม ก็ได้แล้ว ถ้าตามนี้มั้งครับ สิบเจ็ดเมษายน login อ๋อ โทษทีครับ แล้วก็ GM เนี่ยเขาได้แจกไอ้ตั๋วจองอะแต่ผมรับไปแล้วผมไม่ได้ถ่ายคลิปไว้ ก็ขอโทษด้วยนะครับ ก็เป็นแบบการสุ่มสุ่มใหม่นะครับผมมาเดี๋ยวผมส่งให้ดูนะ นะฮะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม เปิดเรียบร้อย ซอง skin ถาวรอะไรฮะ เนี่ยเขาให้เปิดอย่างนี้นะครับผม อ่ะส่งอีก อ่ะสกา ส่งอีกอ่าบาเลต เฮ้ยไม่ใช่สิ เอ ดับเบิลยู หาอะไรมาตัวหนึ่ง โอ้สกายแล้ว โห อืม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  ก็เป็น แล้วก็อีกรูปแบบหนึ่งคือเดี๋ยวนะ รูปแบบหนึ่งคือก็คือการ เดี๋ยวผมดูก่อนว่ามีอะไรอัปเดตมาไหมก่อน ถ้าได้ยินเสียงอะไรรบกวนเนี่ยก็ขอโทษด้วยนะครับ เดี๋ยวผมดูก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ ก็เป็นอันนี้ใหม่นะครับผมเป็นหน้าใหม่นะ ก็ให้เลือกครั้งเนี่ยจะเลือกนี้ก็ได้ หรือจะเปลี่ยน skill ตรงตรงนี้เลยก็ได้นะครับผม หรือเนี่ยหรือจะอัพเลยก็ได้นะเห็นไหม น่าจะอัพได้เลยนะครับผม ก็ถ้าไม่อยากใช้ก็กดตรงไหนก็ได้มุมไหนที่ไม่ใช่ตรงมุมนี้นะ กดไป กดตัวละครผมก็ได้
Time to slice and dice.
เดี๋ยวผมมาดูก่อนว่ามีอะไรบ้างนะครับผม โอเคสำหรับหน้าใหม่เนี่ยก็เป็นอย่างนี้นะครับผมเย้โคตรเท่ครับ เนาะ เดี๋ยวผมมาดูตัวละครก่อนว่า
I'm all a
I am a bird of prey.
มีตัวละครใหม่มา
I'm all
สองตัวนะ
I sub.
falling.
I am a bird of prey.
อ๋อสามารถปิดได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะมา
ฉันกับ
อัปเดตนะครับผมว่าสองตัวนี้ทำอะไร
Chase me if you can.
ได้
Chase me if you can.
Seven the man โอเค
Falling is freedom.
โอเค เขาได้ buff ลิงกับลาฟาเอลนะ
Spread your wings and fly.
นี่ฮะ เขาได้ buff นะ แต่โคโนโดน nerf แล้วนะครับผม โคโนโดนโดน nerf แล้วนะ แล้วผมหาลิงก่อนเนี่ย ร่างจำแรง โอเค ไม่รู้ว่าแปลงร่างได้ไม่จำกัดหรือเปล่านะ ผมก็ไม่รู้อะไรเท่านี้ครับผม ตัวละครโคโน่เนี่ยโดน nerf
อย่าเชื่อในปาฏิหาริย์เชื่อในตัวผม
หรือเปล่า
จะเป็นที่หนึ่ง คุณต้องมีที่หนึ่ง
สร้างสนาม พลังนะผม ป้องกันความเสียหาย หกร้อย หน่วยจากศัตรู ผู้เล่นสามารถยิงศัตรูที่อยู่ด้านนอกได้จากในสนามพลัง เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ ห้า เอฟเฟกต์ skill อยู่เป็นระยะ สาม วิ cooldown สองร้อย วิ สองร้อย วิ cooldown สองร้อย วิก็ ปกติโคโน่ cooldown เท่าไหร่ครับ ผมไม่รู้นะ เพราะตัวนี้ผมไม่เคยใช้ ก็ผมไม่รู้ว่า เออ มีอะไรใหม่ไหมไหมนะครับผม เดี๋ยวดูในนี้กัน ก็ไม่มีอะไรใหม่แล้วมั้งนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมดูพวกอาวุธก่อน น่าจะไม่มีละมั้งนะครับ แล้วสัตว์เลี้ยงมาใหม่หรือเปล่าครับ เดี๋ยวดูก่อน เหมือนน่าจะไม่มีนะครับผม เดี๋ยวผมดูของแป๊บหนึ่งนะครับผม ว่ามีอะไรเข้ามาใหม่ด้วยนะ ก็ไม่รู้แล้วว่ามันมีอะไรเข้ามาใหม่นะ เดี๋ยวผมขอตัวไปเล่นกันนะ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ย
Time to slice and dice.
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม บายครับ และเจอกันใหม่ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ขอ ขอขอบคุณที่ติดตามจนถึงหกคน และอย่าลืมกดติดตามและกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะ อย่าลืมไปละ ก็ถ้าเสียงผมแปลกๆหน่อยแล้วก็ขอโทษด้วยครับ เจอกันใหม่นะผม บายครับ สวัสดีครับ